ครับจาก Sakda Shop ครับ วันนี้เรามาแนะนำวิธีในการซ่อม และเปลี่ยนไฟสำหรับ ชุด เครื่องดักยุงนี่นะครับเป็นเครื่องดักยุงใช้ไฟ 220 โวลต์พอดีไปเดินเที่ยวตลาดนัดแถว บ้านโป่งมาแล้วก็ได้มา ราคาเขาขายอยู่ที่ 40 บาท หลอดเสียเขาบอกว่าหลอดไม่ติดเขาอาจบอกว่าขั้วอาจหลวม แต่เชื่อเหอะ ขั้วไม่หลวมหรอกหลอดมันเสีย ก็เลยต่อเข้ามา 30 บาทก็เลยได้มา 30 บาท ก็เลยจะเอามาลองซ่อมดูนะครับเป็นเครื่องดักยุงครับ ซึ่งใช้งบไม่แพงครับตัวนี้ 30 บาทที่ซื้อมาแล้วก็ หลอดไฟเป็น black light เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็น black light ของแท้ซึ่งเรา ซื้อมาหลอดละ 10 บาทซื้อจากตลาดนัดเหมือนกันนะ ก็คือตลาดนัดนี่ค่อนข้างที่จะถูกเป็น black light tube ถ้ารุ่นโมเดลก็จะเป็น F6T5D รุ่นนี้ความยาวจะใกล้เคียงกันเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีในการตรวจเช็คหลอด black light ว่าดีหรือเสีย ของเดิมมารู้สึกว่าหลอด black light เขาจะเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์สีขาวนะครับจะไม่เป็นแสงสีม่วงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวิธีการถอดไม่ยากใช้เครื่องมือไม่มากเอง เครื่องมือก็มีแค่นี้แหละครับ นี่เลยไขควง มีทั้ง4แฉกแล้วก็ปากแบน2ตัวแค่นั้นเอง แล้วก็มีมัลติมิเตอร์1ตัว แค่นี้ครับก็สามารถที่จะตรวจเช็คซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้า ภายในบ้านได้แล้วเรามาดูขั้นตอนในการถอด ตัวของเครื่องดักยุง เขาก็ไม่มีอะไรมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นน็อต เกลียวปล่อยก็เป็นแบบนี้ ใช้4แฉกไข นี่เลย ทำง่ายๆครับ เราก็ไขออกมา นั่งทำงานในบ้านก็ชิวๆสบายๆ แล้วก็เอาน็อตใส่ไว้ในภาชนะจะได้ไม่หายมันจะมีอยู่4ตัว1 2 3 4แต่เมื่อกี้ถอดไปแล้วพอดีนึกได้ว่าเฮ้ยเราควรจะทำนำเสนอให้กับเด็ก เยาวชนรุ่นน้องๆ หรือรุ่นหลังได้เรียนรู้ หรือไม่ก็เด็กประถมมัธยมอะไรเนี่ยที่จะเริ่มทำการหัดซ่อมก็สามารถดูเป็นตัวอย่างไกด์ไลน์ได้ครับ โอเค ทีนี้เราก็มาถอดแยกก็คือแยกออกจากกัน วิธีถอดแยกก็แค่ดึงออกแค่นั้นเองปุ๊บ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  แค่นี้เองครับ ถ้าไม่ออกเราก็ใช้ปากแบนช่วย งัดนิดนึง แค่นี้เอง ปึ๊บ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ซ่อมงาน ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับเด็กประถมมัธยมก็ทำได้ นี่นะครับเป็นอุปกรณ์ภายในเครื่องดักยุง ก็จะมีชุดของไฟไฮโวลต์ตัวนี้ น้องๆอย่าไปโดนอย่าไปจ่ายเวลาซ่อมก็คือควรดึงปลั๊กไฟออกนะครับ จะได้ไม่โดนไฟดูด เสร็จแล้วเราก็ถอดชุดนี้ออกมา ยกมันสามารถยกได้เลยนะครับนี่ สายไฟ แล้วก็ถอดชุดนี้มาเลยครับนี่ฮะ ถอดออกจากตัว cover ของเขา เอาไว้ด้านข้างก่อน นี่ เสร็จแล้วปัญหาคือหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์สีขาวตัวนี้ไม่ติด ไม่ใช่เรื่องยากเลยแล้วก็จะมีน็อตอยู่2ตัว เราก็ใช้ไขควง4แฉกเหมือนเดิม คลายออกแค่นั้นเอง เห็นไหมครับ ไม่ใช่เรื่องยาก นี่เลยถอดแล้วก็วางไว้ในภาชนะเราเพื่อจะได้เวลาประกอบกับได้หาน็อตเจองั้นเดี๋ยวหาไม่เจอนะครับ ก็พี่ๆบางคนอาจจะรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็เอาไว้สำหรับสอนเด็กๆน้องๆเราก็ถอดชุดด้านท้ายออกมา ก็จะเป็นขั้วหลอดมี2ขั้วแล้วก็มีสายไฟอยู่ตรงนี้ เราก็ทำการดึง หลอดฟลูออเรสเซนต์ตัวนี้เขาก็จะหลุดจากข้างบนนี่ เห็นไหมครับเขาก็จะหลุดจากข้างบน เพราะเขาจะเสียบอยู่ข้างบนก็จะมี2ขั้ว วิธีสังเกตเบื้องต้นนะครับว่าหลอดดีหลอดเสียดูสภาพของหลอดนะครับเห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นสีดำๆแสดงว่าไส้หลอดอาจจะไหม้ไปแล้ว ส่วนตัวนี้ไม่ไหม้ ไม่ไหม้ก็คือน่าจะยังไม่เสียแต่ว่าใช้ไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันพวกนี้มันต้องใช้ไฟมาอุ่นไส้หลอดเพื่อให้อิเล็กตรอนนั้นเกิดการแตกกระจาย แล้วมันถึงจะเกิดการ induce เกิดการวิ่งของอิเล็กโทรด ไฟถึงจะเกิดการเรืองแสงแต่อย่างเงี้ยมัน ไส้หลอดมันขาดแล้วจริงหรือไม่เรามาดูด้วย test ได้ด้วยมัลติมิเตอร์ตัวนี้เลยครับ เอาแบบพื้นๆเลย เราก็ตั้งไปที่ย่าน ฟังเสียงก็ได้ครับฟังเสียงเพราะตัวนี้จะเป็นค่าความต้านทานไส้หลอด โอเคเห็นไหมเอ่ยนะครับนี่โอเคเห็น นี่ เวลาปกติเรา อันนี้เก็บไปก่อนนี่ spare ของเราอันนี้คือหลอด spare เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่คือหลอดที่เสียเดี๋ยวเราจะมาตรวจเช็คหลอดที่เสีย เราตั้งฟังก์ชัน selector switch ไปที่การเช็คด้วยเสียงหรือวัดค่าความต้านทานก็ได้แต่เอาแบบง่ายๆก็คือฟังเสียงแล้วกันว่าถ้าเกิด มันไม่ขาดมันก็จะมีเสียงดังแบบนี้นะครับเห็นไหม ร้องปี๊ดเลยถ้าอันนี้คือ open นี่คือ close ทีนี้เรามาดูว่าไส้หลอดดีหรือเสียตรงนี้ไม่ดำนะครับ ตัวนี้ดำตัวนี้ไม่ดำลองเช็คตัวที่ไม่ดำก่อนนะ ฝั่งขั้วหลอดที่ไม่ดำสัมผัสหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็สัมผัส แมวไม่ดังเงอ เอาละครับ แสดงว่าขาดไปด้วยอ่ะโอเคถ้าหลอดดีจะมี เสียงดังปี๊ดแสดงว่าไส้หลอดขาดไปแล้วอันนี้นะครับพอดีอาจจะเกิดการกระทบกระเทือนเมื่อกี้นี้ ส่วนนี้ก็คือสีดำ แน่นอนเลยเราสันนิษฐานว่าเสียแน่ๆเราลองเช็คดูนะครับ ปึ๊บ ไม่ดังฮะ เสียงไม่ดังมาทีนี้เรามาลองเช็คหลอด spare ที่เราซื้อมาเป็นแสง สีม่วงนี่เลยของใหม่ ซื้อมาจากตลาดนัดรู้สึกประมาณ10 บาทหรือ20 บาทเนี่ยไม่แพงแต่ถ้าเกิดซื้อในร้านจะ หลายตังค์อยู่นะตัวนี้ก็คงประมาณเฉียดเกือบ100แหละ ก็เดินเที่ยวตลาดนัดแถวบ้านนอกนี่ครับหาของถูกๆเห็นไหมครับเขาจะมีเสียงดังทันทีเลยใช่ไหมครับสองขั้ว ก็คือมีไส้หลอดไส้หลอดไม่ขาดฝั่งนี้เหมือนกันฝั่งตรงข้ามมาลองวัดนะครับ พร้อม1 2 3 4เห็นไหมครับจะมีเสียงดังก็คือไส้หลอดไม่ขาดนี่คือการวัดหลอดฟลูออเรสเซนต์เบื้องต้นอ่ะเราลองกลับมาที่หลอดเก่า ที่มันไม่ติดนะครับ นี่ลองเช็คดู เป็นไงครับไม่ดังก็คือไส้หลอดขาดนะครับ น้องๆโอเคนะ นี่เหมือนกัน นี่ไส้หลอดขาดเพราะนั้นหลอดตัวนี้ใช้ไม่ได้ก็คือทิ้งไปเลยใช้ไม่ได้ทีนี้เราก็เอาหลอด black light ที่เป็นหลอด spare ของเรามาใส่ นะครับนี่ ตัวนี้เราก็ประกอบเข้าที่เดิมมันก็มีแค่ขั้ว2ขั้วเสียบเข้าไปข้างบนแล้วตัวนี้ก็เสียบเข้ามาด้านล่างแค่นั้นเองครับ ง่ายๆเดี๋ยวจะมาประกอบให้ดูอีกทีนึงจะได้ไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามา test พร้อมกันเลยว่า work ไม่ work แป๊บหนึ่งนะครับจาก Sakda Shop ครับวัตเน จาก Sakda Shop เรามาต่อกันเลยทำการประกอบเสร็จแล้วนี่เป็นรูปร่างแบบนี้นี่เห็นไหมครับเครื่องดักยุง ไว้สำหรับดักยุงภายในบ้านเรานะครับจะได้ยุงไม่กัดลูกกัดหลาน หรือท่านน้องๆ ทำการซ่อมด้วยตัวเองก็จะดีคือไม่ให้ยุงกัดพ่อแม่คุณพ่อคุณแม่เราเนาะ เนี่ยสามารถเป็นช่าง DIY ครับทำได้ด้วยตัวเองไม่ยากเลยเดี๋ยวเรามาลอง test ดูนะครับว่า ผลที่ได้เป็นยังไงเราเปลี่ยนหลอด black light ฟลูออเรสเซนต์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเสียบ ไฟเลยฟืด แมว ติดไหม ตึงตึง ปลั๊กไฟของเราไม่ค่อยจะติดเห็นไหมครับ ไฟติดแล้วเป็นไฟ black light สีม่วง เดี๋ยวลองปิด ไฟในบ้านให้ดูนะครับว่าแสงที่ได้เป็นยังไงแป๊บหนึ่ง เป็นยังไงเอ่ยมองเห็นไหมครับแสงสีม่วง ที่เกิดขึ้น นี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมยังนี่แสงสีม่วง นี่ด้านหน้าก็คือสีม่วง นี่เห็นไหมฮะ แสงสีม่วงซึ่ง เหล่าบรรดา ยุงหรือพวกแมลงเนี่ยเขาจะชอบมาตอมแสงสีม่วงนี่ อันนี้ของแท้แน่นอน black light แสงสีม่วง ซ่อมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะแนะนำอีกวิธีหนึ่งเพื่อให้หลอด black light มีคุณภาพอายุการใช้งานที่ยาวนาน เดี๋ยวเราจะมานำเสนอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะครับ นี่เห็นไหมครับ ไฟติดแล้ว นี่ครับ black light สีม่วงสีม่วงสีม่วง เขาอุ่นไส้หลอดแล้วเขาก็จะติดสว่างแบบนี้นะครับ นี่วิธีแนะนำปกติเนี่ยเครื่อง black light พวกเนี้ย เรามักจะเสียบปลั๊กไฟไว้ตลอด ที่เราใช้งานซึ่งมัน ไม่ดีครับ ทำให้การใช้งานของหลอดไฟนั้นมีอายุการใช้งานที่สั้นลง ผมแนะนำเลยครับว่าให้ควรใช้ timer ตัวนี้เป็นแบบอนาล็อก ราคาประมาณ100ต้นๆ คือเขาจะสามารถให้ ทำงานได้ขีดละ 15 นาที เราสามารถให้เขาทำงาน ได้ เวลาที่น้อยสุดก็คือ 15 นาที ยาวสุดก็คือ 24 ชั่วโมงเลย ทีนี้เราก็เลือกสิครับว่าให้ทำ 15 นาทีหยุดครึ่งชั่วโมง แล้วก็ทำ 15 นาทีต่อไปก็คือหยุดครึ่งชั่วโมง หรือทำ 15 นาทีหยุด 15 นาทีอะไรเงี้ยเว้นไป ซึ่งมันจะเป็นการช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวหลอดไฟ แล้วก็เป็นการประหยัดไฟฟ้าด้วยครับ ก็คือไม่ต้องจ่ายไฟตลอดที่เราใช้งาน สมมติว่าเราเสียบไว้ครึ่งวัน 12 ชั่วโมงเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่ timer ตัวนี้นะ ก็ เราก็ต้องจ่ายไฟ ไป 12 ชั่วโมง แล้วก็บวกอายุการใช้งานเขาก็จะสั้นลง แต่ถ้าเกิดเราใช้ timer ตัวนี้แล้วเราเซตขึ้นมา ให้ทำทุกๆ 15 นาทีเงี้ย อย่างน้อยจากเดิม 12 ชั่วโมงก็เหลือแค่ 6 ชั่วโมง เขาจะทำงานเพียงแค่ 6 ชั่วโมง แล้วก็หลอดไฟก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้น แนะนำครับ timer ราคาไม่แพงครับ ประมาณ 100 ต้นๆ นิดๆ หาซื้อได้ทั่วไปตามร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไป นี่เพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งาน เห็นไหมครับ การซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยตัวเองไม่ใช่เรื่องยากเลย เดินเที่ยวตลาดนัดหาซื้อถูกๆมาซ่อมแค่เปลี่ยนหลอดไฟก็ใช้งานได้แล้วนะครับ โอเค ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กับเด็กๆน้องๆที่มีความสนใจทางด้านการซ่อมไฟฟ้า ทาง Sakda Shop ยินดีให้คำแนะนำได้ครับ ท่านี้ก่อนครับวาตาเน่ แถมให้อีกนิดนึงสำหรับบางคน อาจจะไม่เข้าใจว่าแล้ว timer ต่อยังไงกับเครื่อง ดักยุงนี่เลยครับ timer ต่อกับ ตัว timer ครับ อนาล็อกนี่ เราตั้งไว้ให้ทำ ทุก ทำ15 นาทีแล้วก็หยุด30 นาที ไม่ต้องไปสนใจยี่ห้อนะครับมีมากมายหลากหลายตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจ ก็คือทำ15 นาที หยุด30 นาทีก็จะเป็นการ save ประหยัดพลังงานไปได้นะครับ ทำให้เราไม่สิ้นเปลืองค่าใช้จ่าย แต่ก็มาเสียกับค่าไฟซึ่งมันก็เสียค่าไฟของ timer เล็กน้อยครับไม่เยอะเท่าไหร่ เราก็จะได้เครื่องดักยุงทำงาน 15 นาทีหยุด30 นาทีแล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหนหรือจะทำทุก15 นาทีก็ได้หรือจะทำ30 นาทีทำ30หยุด30หรือทำ1ชั่วโมงหยุด1ชั่วโมงก็ได้ขึ้นอยู่ที่ timer ว่าเราจะติดตั้งเราจะเลือกตัว dip switch ยังไง เท่านั้นเองครับไม่ยากเดี๋ยวเรามาลองปิดไฟดูนะครับ คือแนะนำนิดนึงถ้าอยากให้ยุงเข้าไวจับไว เราปิดไฟในห้อง ปิดไฟในห้องนะครับแล้วตัวคนก็ไปอยู่ข้างนอกด้วยอยู่นอกห้อง ทิ้งไว้ในห้องสักพักสักชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วค่อยเข้ามา แน่นอนครับยุงตายแน่นอนเพราะว่ายุงเขาจะวิ่งเข้าหาแสงไฟ แต่ถ้าเกิดมีคนอยู่ในห้องด้วยเนี่ยเขาก็จะหาคนเพราะคนคือ มีเลือดอันโอชะเขาชอบอยู่แล้วเขาก็ต้องเลือกในสิ่งที่ดีกว่า ก็เลยแนะนำว่าควรเอาไปไว้ในห้องแล้วก็ ปิดไฟแล้วคนก็อยู่นอกห้องสัก ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงก็แล้วแต่แล้วก็ตั้งให้เขา ตั้ง timer ให้เขาทำงาน แค่นั้นนะครับรับรองคุณกลับเข้ามาในห้องนอนรับรองนอนสบายไม่ต้องกางมุ้งเลยถ้าห้องไม่รั่วนะ โอเคครับตอนนี้ก่อนครับจาก Sakda Shop ครับว่าตันใน เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูอีกทีนึงแป๊วนี่เลยเห็นไหมครับ ง่ายๆใครๆก็ทำได้โอเคนะครับจาก Sakda Shop ครับ อย่าลืมชอบใจกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ Sakda Shop ด้วยครับเพื่อนำเสนอคลิปดีๆให้กับ พี่ๆน้องๆและ เด็กๆได้สามารถซ่อม งานทางด้านไฟฟ้าได้ด้วยตัวเองโอเคครับวัตเน